นี้ฉันเดินทางข้ามรัฐมา ห้าสิบ ไมล์เพื่อมาเล่นเกม Identity V กับทุกคนนะครับ
เออไมเคิลนายอยู่ไหนอะไมเคิล
อืม โอ้ฉันอยู่สถานีหนึ่งนะจอร์จ อ้าว
อยู่สถานีหนึ่งงั้นเหรองั้นเดี๋ยวฉันขอดูจดหมายก่อนแล้วกันนะอ่ะฉันส่งของให้นายแล้วกันนะ
เอ้า โอเค
โอเคฉันส่งปั่นไวไปให้อ่ะ
ต้อง โอเคได้เลย
เดี๋ยวฉันขอไปเปิดไฟอะไรอะอะไรดำๆอะ
จอร์จ อ่าเป็น
แมรี่เหรอ
แมรี่เนาะ
อืมน่ากลัวจังเลยนะ เอ่อ
เจอใครอ่ะเจอ
คิวเหรอโอเค
อีรายด้วยเหรอ
ใช่แล้วล่ะโอ้โหวันนี้อากาศหนาวจังเลยเนาะฤดูหนาวแล้วเหรอเนี่ย ฉันขอปั่นไฟก่อนแล้วกันนะ เอ้ย ปั่นไฟสบายใจจังปั่นกี่ครั้งก็ยังหล่ออยู่ดี ไมเคิลนายอยู่ตรงไหนอะไมเคิล
โอ้ ฉันอยู่สถานีหนึ่งน่ะ
เอ้า
อ้าว
ผู้อย่างรู้โดนแล้วอะ
มีใคร โอ้ฉันอยู่ไกลน่ะ
พี่ไรอะ
มีใครอยู่ใกล้ๆไหมอ่ะจอร์จ
โอ้ย ฉันไม่ใกล้เลยอะไมเคิล
โอเคเดี๋ยวไมเคิลคงต้องแดดปอกแขนไปช่วยแล้วล่ะ
ฉันอยู่อีกฟากหนึ่งเลยอะ
โอเคมีคน
อยู่ขอบ map เลยอะ
โอเคมีคนอยู่ใกล้ อ๋อแพทริเซียอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวแพทริเซียไปเองก็ได้นะจอร์จ
อืมให้แพท ให้แพทไปช่วยเลยอะเออ
อ่าแพทริเซียไม่อ๋อมันมันรอนี่มั้ง
ใครจะไปช่วยอะเอาวิ่งเร็วให้แพทริเซียแล้วกัน
อ่ะ อ่ะแพทริเซียไม่ไป
อ้าว
ฮัลโหล
เอาดีๆแพทริเซียไม่ไปงั้นเหรอไมเคิล ให้ตายเถอะ
แพทริเซียไม่ไปเด้อขายหรือเปล่าน่ะ
โหอย่างงี้เราก็ตายกันหมดนะเซ่
อ้าวแล้วทำไมเธอไม่ไปน่ะแพทริเซีย
โอ้ยพอดีว่าฉันกำลังติ้วกีอยู่นะสิ
ไม่ได้นะคุณจอร์จ
ฮะ
ไม่มีติ้วกี
<laughs> โอ้ยไฟช็อตผม
ใน Identity V
ไฟมันช็อตผมอะ
โอเค
โอ้
จอร์จ
ทำไมปั่นกันไวจังเลยอะเครื่องนี้ก็จะเสร็จเหมือนกันนะ
เร็วๆเดี๋ยวฉันจะไปช่วยไม้สองเองน่ะซาร่า
สาร่าอะไรผมจอสผิดคนแล้ว
โอเค ไม่ใช่ซาร่ากำลังไล่หวดอีไลอยู่น่ะ
อ๋อ
อืมโอ้โห
โอ้น่ากลัวจริงๆเลยอะอะไรกันเนี่ย้
โอ อีไลทำการแตกกับคฤหาสน์ไปแล้วโอ้โหใช้ตัวทอง
เครื่องนี้กำลังจะ โอ้โหมันมันมาใช้ตัวทอง ฮันเตอร์ใช้ตัวทองเหรอเนี่ย
วอย อืม
เอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอ่อเอาปั่นไวแล้วกันนะเอ่อ
โอเคฮันเตอร์
เฮ้ยขึ้น ไปเปิดไฟให้ผมหน่อยได้ไหมฝั่งนู้นน่ะเดี๋ยวผมจะขี่รถไฟไป
โอเค จอร์จแต่ฮันเตอร์อยู่ใกล้ฉันน่ะ
ผมขี่ไปแล้ว
ฮันเตอร์มันอยู่ใกล้ฉัน
ผมกำลังไปเอ้ ย โว้สนุกเป็นบ้าเลยวู้
โอ้ยจอร์จเนี่ยอย่าหัวแต่เล่นสิเกมนี้คือเกมปั่นไฟน่ะ
เออมันมาแล้วเปิดไฟหรือยังอ่ะเปิดเสาเสาไฟหรือยัง
ไม่ได้ ไม่ได้เปิดน่ะพอดี hunter อยู่ใกล้ๆฉันน่ะ
โอเคฉันเปิดแล้ว
อ้าวใครแตกน่ะแพทริเซียแตก
แพทริเซียแตกเหรอแพตตี้แพตตี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ต้องมาห่วงฉันหรอกหนีไปเลย
เอ้าทำไมอ่ะ เธอจะมาช่วยมันเหรอจ๊ะพ่อหนุ่มจีจี้กัดมัน จีจี้แกทำอะไรของแกเนี่ยเอ้า ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย โอ้โหมันหวงมันหวงมันหวง ฉันว่าเดี๋ยวฉันไปปั่นดีกว่านะ เหลือแค่สองเครื่องเองอะปะโถเอ้ย
แพทแพทริเซียเอ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นสิกูก็รอพับไม้ให้อยู่
ระวังหน่อยซิ อ่ะไมเคิลแนวไปนะ เดี๋ยวว่าฉันฉันจะขี่นี่ก่อน แพทริเซีย phase เท่าไหร่แล้วอะไมเคิล
เฟสแรกน่ะพอดีฉันช่วยน่ะฉันช่วยแบบยื้อเฟสไอ้ฉันฉันช่วยแบบขายเฟสไอ้ยไม่ใช่ยื้อเฟสไม่ใช่ยื้อเฟสสิ
ฉันขอขี่รถไฟไปจอดตรงนู้นก่อนแล้วกันนะ
ช่วยแบบ มัวแต่ขี่รถไฟอยู่นั่นแหละ
ไม่ฉันขี่มาจอดตรงนี้จะได้หนีทันไง
จอส แล้วมันไม่มี cooldown เหรอจอส
มีสิฉันจะไปช่วยมันเอง
ไปเลยอ่ะไปแล้วโอ้ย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 มันตีฉันแล้วนะจอส
หนีไปเร็ว ฉันบล็อกให้เธอเองฉันบล็อกให้เธอเองฉันบล็อกให้เธอเอง โอ๊ย ขึ้นรถไฟเร็ว
ทางลับอยู่ตรง จุดจุก ข้างเต็นท์น่ะ
อ้าว แล้วมันไม่ขึ้นมารถไฟเนี่ยมันไปไหนแล้วเนี่ยแพท แพทหายแล้วอ่ะ
แอดอยู่สะพาน
วะเนี่ย
เอ่อบุรุษไปรษณีย์
ว่าไง
จอส ฉันอยู่ตรงม้าหมุนไม่ได้น่ะแกต้องมาช่วยฉันแล้วแหละ
โหนายไปล้มอะไรไกลจังเลยอ่ะตังตังเลยลิ้นพันอ่ะขอโทษ
โอ้จอสนายต้องรีบมานะจอส
เอ้ยมัน กำลังไปรอก่อนเจ้ รถไฟก็อยู่ฝั่งนี้เราหนีได้อยู่นะไมเคิล ฉันก็เราไปช่วยนายแล้วอ่ะโอ้โหรู้สึก
โอ้จอส
จุกท้องจนมันฟาดเมื่อกี้
รู้ รู้สึกว่าซาร่าของนายกำลังจะใช้กระจกบินข้ามฟากจากรัฐอเมริกามาถึงรัฐยุโรปของเราเนี่ยเนาะ
รู้สึก บินข้ามฟ้า
เอ้ยรัฐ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 ยุโรปคือรัฐอะไรวะ
นั่นน่ะสิ
ทำไมฉันพูดมั่วตัวถั่วเขียวแบบนี้
โอ้ อะไรอะความคืบหน้าการรักษา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเค
นายกำลังที่จะ healing ให้ฉันอยู่ไง
เราต้องรีบไปปั่นนะแล้วเราก็ต้องขึ้นรถไฟหนีไปเพราะฉันไม่มีแดดเหมือนนายนะ
จอร์จ ฉันมีแดชอยู่สามอันน่ะนายต้องรีบเอาตัวรอด
อืมมันก็ดีแหละเราก็ต้องหนีให้ได้ไง
โอ้ซาร่าจอร์จมันยอดมาก
ขอบคุณนะ
หลุมอยู่ตรงข้างหน้าแล้วนะ
หน้าไหนอ่ะ
อ่ะ
อ๋อข้างหน้า
อืมอืมในถ้านายตายโหงฉันก็จะสามารถ
ข้างหลังนายหรือเปล่าอ่ะ
ข้างหลังฉันบ้าอะไรอยู่ตรงนู่นน่ะตรงเต็นท์น่ะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเดินไปตรงนี้ก็เจอหลุมแล้วน่ะ
ไม่ต้องมาบอกฉันหรอกนะฉันดูหลุมได้
เอ้าอยู่เนี่ย
อ๋อ โอ๊ย
นายไปให้มันตีทำไมน่ะจอร์จ
ไมเคิลฉันเสียงแตกไมเคิล ไมเคิล
<laughs>
ไมเคิลฉันเสียงแตกไมเคิล ฉันเอาวิ่งไวให้นายแล้วไมเคิลหนีไปเลยโอ้โหวิ่งไวจัง มันเพิ่มวิ่งไวกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เออ จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบห้า วินาที อ๋อวิ่งไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอก็ดีนะ ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> เออจะต้องปั่นแล้วล่ะก่อนที่เราจะตายกันหมด
โอ้จอร์จ ไม่นะ จอร์จนายจะต้องกลับไปที่คฤหาสน์พร้อมฉัน
โอ้กดว้ายมันว้ามามันว้ามามันจะฆ่าผมช่วยด้ว
เฮ
ย้
ย
เออผมจะขึ้นรถไฟผมจะขึ้นรถไฟ
จอร์จไม่นะ จอ ร์จ นายต้องรีบขึ้นรถไฟหนีไปนะจอ
ผมจะขึ้นรถไฟผมจะขึ้นรถไฟ
ร์จ จอร์จในเสียงแตกสาวนะจอร์จ
เอ็นเออเออมันจะฆ่าผมอ่ะ
ไม่นะ
อ้า
จอร์จในเสียงแตกสาวนะจอร์จ
อ้าวโหมันรอฟาดผม เออ
ไม่นะจอร์จ
มันรอฟาดผมอะไมเคิลเออ
โอ้จอร์จไม่นะนายต้องกลับไปคฤหาสน์พร้อมฉัน
ไม่นะ
เธอจะหนีไปไหนจ๊ะพ่อหนุ่มมาเป็นผัวฉันซะเถอะ
เออ ช่วยด้วยอ่ะรถไฟมันบินไปนู่นบิน <laughs> บิน รถไฟบินได้ รถไฟมันไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วอ่ะ โถให้ฉันลุกเองเลยไหมอ่ะ
นายต้องรู้เองแล้วแหละจอร์จ
โอเคได้เลย
นายอย่ามาฝั่งนี้นะจอร์จฉันเล่นอยู่นะ
อ๋อ อุ้ยขอหมอบก่อนเดี๋ยวมันรู้
ระวังระวังมันมันมันเห็นมันเห็นจอร์จมันเห็นจอร์จ
เฮ้ ย เออ
มันเห็นนายนะจอร์จ
เอ้ยไปแล้วไปอยู่แล้วอุ้ย รถไฟอยู่ฝั่งไหนอะ
จอร์จใน
รถไฟอยู่ฝั่งไหน
รถไฟอยู่ฝั่งที่นายขับมาเนี่ยแหละฉันไม่รู้แหละจอร์จ
เฮ้ยมันหลบหมาผมอะไมเคิล
โอ้จอร์จไม่นะ
เออ
นายกำลังจะชินซีวีตายซะแล้วจอร์จ
ไม่นะอย่าเพิ่งตีผม ช่วยด้ ด้วยผมยังไม่อยากตายโอ้อย่าทำผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะฆ่าผมมันจะฆ่าผม
จอร์จไม่นะจอร์จ
อ้าเออเออ
จอร์จ จอร์จฉันไม่มี item จอร์จ
มันเป็นผัวฉันเถอะที่รักขาเออ
เออ เออเจ็บอะเจ็บหลังชิบหายเลยอะ โอ้ย
โอ้จอร์จ
โดนกระจกบาดเจ็บชิบหายเลยอะ
ฉันเดินทางข้ามรัฐมาห้าสิบไมล์เพื่อมาช่วยนายที่นอนโซมอยู่ตรงม้าหมุนเลยนี
เออ ผม่ไม่ได้นอนผมนั่ง เฮ้ยนายรีบมาช่วยฉันเถอะนะฉันจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
เลยจอร์จ
มันดักตีผมอ่ะโอ้โหแล้วรถไฟ รถไฟนี่ก็จอดดีจังเลยเนาะ รถไฟไม่ได้จอดหรอกมันดักตีทันไงประเด็นน่ะ ผมก็เลยร่วงเลยอ่ะโอ้โหไม่ไหวเลย
จอร์จนายต้อง จอร์จนายต้อง จอร์จนายต้องคลานมาหาฉันแล้วแหละจอร์จ
เออ นายอยู่ไหนสงสัยโอ้โหอยู่ฝั่ง
โอ้โหตายห่าแล้วจอร์จตอนนี้อีกาขึ้นหัวน่ะ
ฉันจะคาน ไม่นะมันว้าไปแล้วไมเคิลรีบมาช่วยฉันไมเคิล เร็วสิไมเคิล
อ่า
ไมเคิ ลเร็วเร็ว
ไม่นะจอร์จ
ไมเคิ
นายรีครบเองไว้ไหมจอร์จ
ล ครบแล้วเร็วเร็วไมเคิล ฉันไปแล้วนะไมเคิล
อ่าฉันฉันล้มแทนนะจอร์จ
เออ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 มันจะฆ่าผมไมเคิล
มัน ระวังมันเตะกระจกจอร์จนายต้องรีบหนีไป
ว้า ย เออ
จอร์จระวังกระจก
ว้าวอ้าเออ
เออ
เออ
จอร์จเราไม่รอดแล้วล่ะจอร์จ
เออ
อุ้ยดีจังเลยผู้อีดอกได้ผู้ชายสองคนอู้ มันเป็นผัวฉันเถอะ
จอร์จไม่นะจอร์จ
เฮ้ย ดีจังเลยจะได้มีผัวสองคนเออที่รักขาอู้เป็นผัวฉัน
ไม่นะซาร่าแฟนนายอยู่ตรงนู้น
เออ เออเขาจะปล่อยฉันหรือเปล่าแล้วฉันเขาว่าฉันไม่ปล่อยหรอก
นายลองหมุนเป็นลูกข่างดูสิ
ไอ้ฉันว่าเขาไม่ปล่อยหรอก
ลองหมุนเป็นลูกข่างดูสิจอร์จ
ไม่เขาจะฆ่าฉัน เออ
อ่า
อีไปรอที่บ้านนะคะผัวขาเออ
ยอมแพ้
ไม่นะจอ
เออ
ร์จ จอร์จ
เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หยกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ลาไปพร้อมกับจอร์จ
ใช่เราไปห้องกับไมเคิล
ไปแล้วนะทุกคน
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับแจ้งเตือนทุกๆครั้งเลยนะที่ที่อัพคลิปอะ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับจอร์จ
บายนะครับ